<laughs> ทำอะไรอยู่ครับ
อ่าอ่านหนังสืออยู่ครับ
ปลวกทำอะไรอยู่
อ่านหนังสือครับ
อ่านหนังสือครับ
ครับผมอ่านหนังสือครับ
เตรียมสอบแล้วครับ
ครับครับครับ
วิชาอะไรล่ะครับ
อ่าอ่าไม่ต้องไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้เลยครับ
ครับ จริงเหรอครับ
ครับครับครับ
อ๋อครับค่
อ่ะนะ
ค่ายไหนแล้วครับนั่นอ่ะบริษัท
อ่า เออไม่ทราบนะครับยังไม่ลืมอ่านใครนะครับ
ลืมอ่านแล้วครับอ๋อครับครับครับ
ครับผม ครับ
นั่นเอาเอาสยามคอมิกมาสักเล่มหนึ่งสิครับ
เออเออได้ครับได้ครับ เอออันนี้ อันนี้ อันนี้วิชาโกมินนะครับ
โกมินเหรอครับ
ครับผม
อ๋อโกมินเล่มเล่มที่สี่นะครับโกมินเล่มที่สี่นะครับ
ครับผม ที่ที่สี่
เล่มที่หนึ่งสองสามหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับปวกกินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
อ่าอันนี้ อันนี้ อันนี้วิชาโกมินยากหน่อยครับ
ครับ
แต่วิชาขายหัวเราะนี่โคตรง่ายเลยครับ
ง่ายมากครับ
ก็ก็แค่คิดมุกกับตัวละครก็แค่วาดนะครับผม
ครับ ช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับ
ครับผมขี้เกียจว่าไม่มีตังค์
เรามาดูตัวซวยกันนะครับ
ครับตัวสวย ไม่ใช่ตัวสวยธรรมดานะครับ โคตรสวยครับ
โคตรซวยครับ ไปที่ไหนก็ตายนะครับ ไอโคนันอะตัวซวยอะ
ครับผม ตัวละครที่สวยที่สุดในโลกครับ
โคตรซวยอะไปไหน ไปไหนก็มีแต่คนตายอะครับ สองนาทีสามสิบห้านะแบ
หมดหรือยัง
ยังไม่หมด
ยัง กี่นาทีแล้ว
ถ่ายเล่นๆ นี่ครับ ไอตัวซวยนะครับ
นะครับนั่นครับ
นี่ครับตัวซวยครับ
นี่ครับเออตัวตัวนั่นแหละครับ
ไปไหนก็มีแต่คนตายครับผมก็งงอ่ะ
เออครับผม
เออ
นั่นดิ
นี่ครับ มันคือคุโดชินจิ
ครับผม
คุโดกินกิกินกินอุนจิอ่ะเออ
อ่าเอาเข้าไป
อะไรอย่างนั้นอ่ะ <laughs> มาแล้วไอตัวซวย
อ่ามาแล้วมาแล้ว อ่ามาแล้วตัวสวย ดึงมาแล้ว ดึงมาแล้ว
ผมคือหัวแคน RTM นะครับ ขอแนะนำตัวอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ขายโรตีเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมง
เออ
เจ็ดโมงครับ
แคนแคนปลวก
เย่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 
อย่างโบ้งไหมอย่างโบ้งไหม
อย่างโบ้งอ่ะ
เออ
ทุกคนอย่างโบ้งไหมครับ ชาวแคน RTM อย่างโบ้งปะครับ
โอ้อย่างโบ้งครับ
อย่างโบ้งมากใช่ป่ะ โดยเฉพาะพี่พี่โอ๊ตอะครับ โปกโอ๊ตอะ
ครับ เออโปโอ๊ตอย่างโบ้ง
อย่างโบ้งอะ เออ ไอวาก็อย่างโบ้งอะ
ไอ้ว่าโคตรโบ้ง
อย่างโบ้งอะมันอะไม่ต้องพูดถึงอะไอวา
เออครับผม
มันโคตรอย่างโบ้งอ่ะ
โบ้งโคตรโคตร
เออ